ดูชาวราศีสิงห์วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้รูนของคุณคือ Algiz Raido Dagaz Jera Eiwaz และ Sowilo แค่เห็นชื่อก็รู้เลยว่า นี่คือสัปดาห์แห่งการแสงแรกที่งดงาม คุณจะเริ่มมองเห็นผลของความพยายามที่เคยเหนื่อยมาก่อนหน้านี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ใหญ่จะช่วยปกป้องคุณจากสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะแย่ บางคนได้ข่าวดีเรื่องงาน หรือมีคนเสนอความช่วยเหลือแบบไม่ทันตั้งตัว ยี่สิบแปด ตุลา ใครต้องออกนอกสถานที่เจรจาหรือติดต่อโครงการใหม่ๆ วันนี้เหมาะสุดๆ มีเรื่องหงุดหงิดเรื่องเล็กน้อยในระหว่างทางนะ จะได้โชคลาภจากการเดินทางนะคะ ยี่สิบเก้า ตุลา สิ่งที่เคยอึดอัดใจจะเริ่มคลี่คลาย คุณอาจได้ข่าวดีเรื่องงานหรือคนรัก เป็นวันที่พลังชีวิตกลับมาสดใสอีกครั้ง สามสิบ ตุลา วันนี้คุณจะเห็นผลตอบแทนของความเหนื่อยล้าและความอดทน บางคนได้เงินหรือได้รับการยอมรับในผลงาน ยอมรับในความสามารถ สามสิบเอ็ด ตุลา จะมีเรื่องที่ต้องรอคอยหรือต้องใช้สติในการตัดสินใจ อย่ารีบร้อน เพราะสิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นจากสติและสงบนะคะ หนึ่ง พฤศจิกา วันนี้เหมาะกับการประกาศข่าวดี เปิดตัวสินค้าใหม่ หรือโชว์ของที่คุณภาคภูมิใจ มีเกณฑ์ได้รับคำชมหรือมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นในสายงาน สอง พฤศจิกา เป็นวันที่ควรใช้ไปกับการพักผ่อน หรือตั้งเป้าหมายใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เพราะดาวกำลังหนุนให้คุณเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นใจและมั่นคง การงานเด่นสุดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม โปรเจกต์และชีวิตที่เหนื่อยๆเริ่มขยับ การเงิน วันที่ สามสิบ ตุลาคม และ หนึ่ง พฤศจิกายน มีเกณฑ์ได้เงินหรือปิดงานได้ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนเข้ามาจากการเดินทางหรือผ่านออนไลน์ คนมีคู่ดีขึ้น เหมือนเข้าใจกันมากขึ้นหลังผ่านบททดสอบการหยุ่มกัน สุขภาพ ระวังเรื่องหลัง ปวดเมื่อย หรือความเครียดจากการทำงานอย่างหนัก สรุปภาพรวม ชาวราศีสิงห์ คุณได้ปลูกต้นไม้แห่งความโชคดีไว้ก่อนหน้านี้ สัปดาห์นี้ต้นไม้นั้นผลิตดอกให้คุณได้เชยชมแล้วนะ อดทนอีกนิด ความสำเร็จกำลังจะฉายแสงมาหาคุณเต็มๆเลยค่ะ คนจะเป็นดาวเนอะ